เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อนะครับคันนี้ Honda Civic ครับ Dimension โฉมตาเหยี่ยว ตัวท็อปเลยนะครับ เครื่องเกียร์ดี สีสวยครับ แม็กสวย ยางดอกหนาใช้กันได้อีกยาวๆ เครื่อง หนึ่งจุดเจ็ด VTEC เกียร์ออโต้ ดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อครับห้องเครื่องสวยๆครับตะเข็บซ้ายขวาคานหน้าซอกมุมเดิมๆไม่มีรอยชนหนัก หน้าเดิมหลังเดิมครับ มีประกันสองบวกให้ด้วย ซ่อมเขาซ่อมเราชนหายไฟไหม้สบายใจหายห่วง เล่มชุดโอนครบ เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างจบๆ พร้อมใช้ แม็กสวยครับ ยางยังดีใช้ได้อีกยาว ปลายท่อแต่งด้วยนะครับ ภายในเบาะหนังมีเปื้อนบ้างนะครับ ทำความสะอาดคาแคร์หน่อยก็สวย ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ พิกัดดูรถอยู่สมุทรสาครนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ราคาเปิดมาที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ